ท่านผู้ชมครับ ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมา ซึ่งคลิปนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์ไหมนะ ก็คือคลิปนี้อะทุกคน มันจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งคือให้ทุกคนนะครับ กดเข้าโหมด Blox Fruit นะ กดไปตรงนี้ แล้วมันก็จะมีเซิร์ฟใช่ไหม เราก็กดออกมาเลย ออกมาเลย ออกมาเลย นะครับ ออกมาเลย คือมันเป็นเหมือนบั๊กนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันได้จริงไหม คือให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ชื่อเรา แล้วก็กดตรวจสอบรายงาน แล้วก็เขียนว่าเชียร์แบน121244นะ นี่นะ คือให้ทุกคนกดอย่างนี้นะ คือเปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนไปว่าไอโอ เปลี่ยนอะไรก็ได้ ผมจะเขียนงาน IR นะครับ แล้วก็กดออก What ทุกคน ดู แต่ทุกคนสังเกตที่มุมขวาบนนะ ดู นี่ เห็นไหม เดี๋ยวว่าดู และเราจะกดดีดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมครับมา หนึ่งสองสาม ไม่ได้แล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มันน่าจะมีเพียงแค่นี้แหละนะครับ สิ่งเลยทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็